ผมจะมาทำแบบว่าโรงเนื้อหมูนะครับ นี่ครับแล้วก็เว้นช่องตรงกลางไว้นะครับใครจะสำรวจก็ได้ไม่สำรวจก็ได้นะครับขุดลงไปครับ ได้แล้วครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ออกมา น่าจะ ไม่ได้นะครับผมว่า คือแบบว่ามันต่ำเกินนะครับ คลิปวิดีโอของผมมันอัดได้น้อยนะครับ ต้องรีบหน่อยนะครับ นี่นะครับอันนี้พอเราตั้งแล้วก็บล็อกจะลอยนะครับ แล้วก็บินขึ้นไปตั้งจากด้านบนเลยครับ โอ้ลงยาก แล้วก็ใส่เนื้อลงไปนะครับ ผมจะแบบว่าทำแป๊บเดียวก็พอนะครับ ถ้าไม่ได้ ก็ขออภัยนะครับเพราะว่าวิดีโอของผมมันบันทึกได้น้อยนะครับ นี่ครับขุดตั้งแต่ขุดซ้ายนี่นะครับ นั่นนะครับเราก็จะได้เนื้อมาเลยนะครับ ขอบคุณครับ จบแค่นี้เลยครับ